สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวหอพักของศูนย์เรียนภาษา Soochow University หรือว่า東吳大學นะคะข้อดีของศูนย์เรียนภาษาแห่งนี้ค่ะจะมีหอพักและก็ห้องเรียนอยู่ในตึกเดียวกัน โดยตึกนี้จะเรียกว่าเฟิงหยาฮอนะคะ หลังจากเข้าประตูกลางมาค่ะ จะเจอกระโถงหลักโถงหลักตรงนี้จะมี RA นั่งอยู่ด้านซ้ายมือ ซึ่ง RA ค่ะจะเป็นคอยช่วยประสานงานให้กับนักเรียนต่างชาติ เมื่อมีปัญหาหรือว่าต้องการหาสิ่งของต่างๆที่หาไม่เจอสามารถปรึกษากับ RA ได้ หลังจากเดินตรงเข้าไปค่ะจะแบ่งเป็นสองฝั่งซ้ายและขวาด้านซ้ายนะคะจะประกอบไปด้วยห้องเรียน ห้องอ่านหนังสือ และก็ห้องคอม รวมถึงจะมีที่ถ่ายเอกสารให้ในห้องคอมนะคะ ซึ่งจะใช้สามารถใช้ RA ได้เลยค่ะ ในส่วนด้านขวาจะเป็นในส่วนของห้องธุรการ ห้องพักครู ห้องครัว และก็ห้องนั่งเล่น สามารถเล่นเกมฟังเพลงดูหนังได้ที่ห้องนี้เลย หรือว่าสามารถรวมตัวกันเพื่อนในกลุ่มใหญ่อะค่ะ อ่านหนังสือได้ทำกิจกรรมได้ สามารถเสียงดังได้ และนอกจากนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำสำหรับนักเรียนภาษาที่ไม่ได้พักที่นี่ นอกจากนี้ก็จะมีตู้กดน้ำ ถ้าเกิดเราหิวน้ำนอกจากน้ำเปล่าอะค่ะ ก็ไม่ต้องเดินไปเซเว่นสามารถกดที่นี่ได้เลย ชั้นสองจะเป็นห้องพักสำหรับสองคน ซึ่งตัวนี้เราไม่มีรูป เราจะใช้เป็นการวาดแผนผังให้แทนนะคะ โดยในชั้นสองเนี่ยค่ะ จะมีห้องน้ำในตัว และส่วนโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าเตียงต่างๆจะเป็นตามรูปวาดเลยค่ะ ชั้นที่ 3 จะเป็นห้องพักสำหรับ 4 คนโดยในห้องจะมีตู้เขียนหนังสือ เตียงชั้นที่ 2 ทั้งหมด 4 เตียง แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าเล็ก 4 ตู้อยู่ติดกับโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าอีก 4 ตู้ โดยจะแบ่งเป็นฝั่งละ 2 ตู้ในห้องน้ำรวมก็จะแบ่งเป็นห้องน้ำและห้องอาบน้ำ ในส่วนห้องอาบน้ำนะคะ ก็จะมีห้องน้ำทั้งหมดประมาณ 6 ห้อง จะเป็นฝักบัวทั้งหมด แล้วก็จะมีเครื่องซักผ้า ตู้อบผ้า แล้วก็ตู้น้ำสำหรับกดน้ำอุ่นแล้วก็น้ำร้อนนะคะ ฝั่งตรงข้ามกับห้องอาบน้ำจะเป็นห้องน้ำซึ่งจะมีทั้งหมด 6 ห้อง แบ่งเป็นห้องชักโครก 3 ห้อง แล้วก็แบ่งเป็นห้องแบบนั่งยองๆอีก 3 ห้องค่ะ เรื่องความสะอาดตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าทุกเช้าจะมีแม่บ้านทำความสะอาดค่ะ ในส่วนชั้นสุดท้ายหรือว่าด่านฟ้านะคะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่โล่งๆ แล้วก็จะมีโดมสำหรับตากผ้าให้นักเรียนภาษา หากใครไม่ต้องการที่ส่งผ้านะคะ สามารถขึ้นมาตากผ้าบนนี้ได้เลย หรือว่าหากใครกลัวคุยโทรศัพท์เสียงดังรบกวนเพื่อนร่วมห้องก็สามารถขึ้นมาคุยบนนี้ได้เช่นกันค่ะ เราหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังกังวลเรื่องหอ หากใครอยากทราบข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้นะคะ